สวัสดีครับวันนี้อยากฟิลมิ่งทีวีจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์นักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาค่อนทีมของบาเยิร์นมิวนิกกับการดำเนินการที่เป็นอยู่ในตอนนี้และโอกาสที่จะจรดปากกาและปิดดิวสำหรับสัญญาฉบับใหม่จะลงเอยกันได้เมื่อไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาหยิบยกพูดคุยคร่าวๆกันครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย อย่างที่เราทราบกันครับว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงปีใหม่ช่วงตลาดหน้าหนาวมันก็จะมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้สำหรับนักเตะที่กำลังจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ในช่วงตลาดหน้าร้อนซึ่งบาเยิร์นมิวนิกครับก็มีกรณีนักเตะที่มีโอกาสจะเป็นฟรีเอเย่นต์หลายคนเลยทีเดียวสำหรับนักเตะที่สัญญากำลังจะหมดในปี 2025 เยอะแยะมากมายเลยครับและหากเปรียบเทียบกับทีมใหญ่ทีมอื่นเนี่ยพี่เสือดูจะมีรายชื่อนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในปีนี้เยอะที่สุดเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีแกนหลักอยู่3คนโมซาร่าเวอร์จิลฟานไดค์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่พี่เสือเนี่ย แต่ละคนชื่อเป้งๆทั้งนั้นครับไม่ว่าจะวัยเก๋าหรือแกนหลักในชุดปัจจุบันมีเรียงหน้ากันครบครับติด 11 นักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดสำหรับนักเตะที่จะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ประจำปี 2025 ด้วยซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกันว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วแล้วน่าจะจบดีลการเซ็นสัญญาได้เมื่อไหร่รวมไปถึงสถานการณ์การคุยกันของแต่ละคนกับเอเย่นต์และบอร์ดของบาเยิร์นด้วยครับว่าตอนนี้มีแนวโน้มไปถึงไหนกันแล้วมาดูกันที่รายแรกกันก่อนครับเอาคนนี้ก่อนเลยดีกว่าครับคนที่เป็นไข่ในหินคนที่เป็นเพชรเม็ดงามคนที่เป็นอนาคตแห่งถ้ำเสือยามาลมูเซียล่าครับ มูเซียล่ากับบาเยิร์นครับมันมีการเปิดโต๊ะและคุยกับทางฝั่งทีมงานของมูเซียล่ามาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2024 ที่ผ่านมาแล้วถึงเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ไปอีก 3 4 5 ปีก็แล้วแต่ ก็มีการคุยกันแล้วรอบแรกก็ไปคุยกันที่ร้านอาหารครับแล้วการคุยกันเนี่ยโอ้โหก็เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเป็นไปในเชิงบวกมากๆบาเยิร์นเสนอโปรเจกต์เสนอแผนงานและทำให้มูเซล่าเห็นอนาคตว่าเขาอยู่ที่นี่ต่อจะได้อะไรบทบาทของเขาในถ้ำเสือเมื่ออยู่ต่อไปเรื่อยๆจะเป็นอย่างไรมันเป็นการคุยกันที่ดีมากๆครับครั้งที่2ก็มีการพูดคุยกันแล้วถึงรายละเอียดในสัญญา จำนวนค่าเหนื่อยระยะเวลาสัญญารวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆแต่มันก็ยังไม่สามารถเซ็นสัญญากันได้ครับจนระยะเวลามันล่วงเลยมาจนถึงต้นปี 2025 มูเซล่าก็ยังไม่ได้มีภาพจรดปากกากับบาเยิร์นออกมารวมไปถึงยังไม่ได้มีการ confirm จากแหล่งข่าวในเยอรมันว่าสุดท้ายแล้วดีลมูเซล่ากับบาเยิร์นมิวนิกในการขยายสัญญาเนี่ยคือดีลที่สำเร็จแล้วยังไม่ถึงขั้นนั้นอยู่ในสถานะ positive talking ครับก็คือการคุยกันที่มันค่อนข้างเป็นบวกเป็นไปในเชิงบวกแต่ยังไม่สามารถทำให้มัน done deal ได้นั่นคือปัญหาที่แฟนบอลยังคงกังวลอยู่ครับว่ามันเป็นบวกก็จริงนะแต่ว่า จบให้ได้ก็ควรจะรีบจบในเคสของ musiala ไม่อยากให้ยืดเยื้อ เพราะในปัจจุบันครับกรณีของ musiala เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกมีสัญญากับ musiala อยู่จนถึงปี 2026 แล้ว musiala เนี่ยก็คือเปี้ยงปากมากๆ ตอนนี้ฟอร์มการเล่นทุกสิ่งทุกอย่าง มันคืออนาคตมันคือภาพฝันของบาเยิร์นและบาเยิร์นไม่ต้องการให้ สถานการณ์ของ musiala กับสโมสรอยู่ในอันตรายครับต้องการทำยังไงก็ได้ให้ musiala อยู่ในสภาวะที่ safe ที่สุดสำหรับการที่ทีมอื่นไม่สามารถมาแตะต้องได้ สถานะของ musiala มันคือ untouchable ดังนั้นบาเยิร์นก็พยายามทำทุกวิถีทางให้ไม่มีใครมายุ่งกับ musiala ครับสัญญามาเลยเหลืออยู่ประมาณปีกว่า 2 ปีเนี่ยบาเยิร์นก็ต้องรีบขยายให้มันออกไปให้ไกลๆมากที่สุดจะได้ไม่มีทีมอื่นมายุ่ง เพราะว่าถ้าสัญญามันเข้าใกล้ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ทีมอื่นจะมาวุ่นวายเนี่ยมันก็มีโอกาสเยอะมากๆครับทีนี้ครับพอเป็นแบบนี้การเจรจากับ musiala เนี่ยมันเป็นไปในเชิงบวกก็จริง แต่สิ่งที่มันติดอยู่ในการเจรจาที่ยังไม่สำเร็จนั่นคือ1เลยครับ ระยะเวลาของสัญญา มันยังคงคุยกันอยู่ว่าจะจบที่การเซ็นสัญญาถึงปี 2029 ดี หรือจะจบที่การเซ็นสัญญาถึงปี 2030 ดี ตรงนี้แม็กซ์เอเบิลคริสตอฟฟอยยังคุยกับหลังบ้านของ musiala ไม่ลงตัวครับ ยังค่อนข้างเห็นไม่ตรงกันอยู่ ก็ต้องรอดูกันว่าการตัดสินใจของตัวนักเตะอย่าง musiala เองอยากจะเซ็นไปถึงตรงไหน ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากๆ แล้วตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่แฟนบอลหลายคนก็ตกใจพอสมควร คือเอเย่นของ musiala มีการพูดถึง release clause ครับเงื่อนไขการปล่อยตัวหากมีทีม ยื่นข้อเสนอก้อนใหญ่เข้ามาและนักเตะต้องการย้าย release clause ก็คล้ายๆกับกรณีของเนย์มาร์ที่เราทราบๆกันนะครับ222 ล้านยูโร หากมีทีมยื่นมาตามจำนวนเงินก้อนนั้นที่ตั้งเอาไว้ ก็สามารถปล่อยนักเตะและนักเตะสามารถย้ายได้เลย เอเย่นของ musiala มีการพูดถึงกรณีนี้ครับซึ่งบาเยิร์นตกใจแล้วบาเยิร์นก็ไม่โอเคกับเงื่อนไขตรงนี้ที่เอเย่นยื่นมามากๆ เพราะว่านักเตะโดยทั่วไปของบาเยิร์นไม่มีการใส่ release clause เอาไว้ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเซ็นสัญญากับพี่เสือเนี่ยก็คือบาเยิร์นไม่ปล่อย นักเตะก็คือไม่ได้ไปอยู่แล้ว ไม่ต้องมีการ เซ็นเงื่อนไขการปล่อยตัวเอาไว้ว่าจะใส่ไว้ 100 ล้าน 200 ล้าน หากมีทีมไหนยื่นข้อเสนอมาพี่เสือจะปล่อยตัวบาเยิร์นไม่เคยมีเรื่อง release clause ครับไม่เคยมีปัญหาตรงนี้ และไม่คิดว่าการเจรจาจะต้องมาติดตรงนี้ แต่นี่คือเรื่องเรื่องหนึ่งเลยครับที่พี่เสือเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับการคุยกับเอเย่นของ musiala ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วครับจะได้รับการผ่อนปรนจากตัวนักเตะได้มากขนาดไหนในเรื่อง release clause และบาเยิร์นไม่อยากให้ใส่แน่นอนในเรื่องของ release clause ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ตาม เพราะสถานะของ musiala อย่างที่กล่าวไปครับมันคือ untouchable หรือแตะต้องไม่ได้ครับจับต้องไม่ได้แตะต้องไม่ได้มันคือไข่ในหินเลยครับส่วนค่าเหนื่อยอันนี้ไม่น่าใช่ปัญหาแล้วครับเพราะพี่เสือเนี่ยจะปรับเพดานค่าเหนื่อยของ musiala up ขึ้นไปหลายเท่าตัวมากๆ จนขึ้นไปอยู่ในลำดับ top 3 นักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรก็คือ 20-21 ล้านยูโรบวกบวกอาจจะรวมโบนัสหรืออาจจะเพิ่มโบนัสตามผลงานด้วย เรื่องค่าเหนื่อยบาเยิร์นพร้อมประเคนให้ไม่อั้นครับแต่ว่าปัญหาคือเรื่อง release clause นี่แหละพี่เสือไม่อยากให้มันมีเลยครับเพราะว่าปกติแล้วบาเยิร์นก็ไม่เคยใส่กับใครเอาไว้อยู่แล้วนะครับเรื่อง release clause เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดใส่ไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจสำหรับทางฝั่งพี่เสือเองสักเท่าไหร่ครับนี่คือเคสของ musiala ครับติดอยู่ก็ติดอยู่แค่เรื่อง2เรื่องนี่แหละเดี๋ยวจะมีการเจรจากันต่อในเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับการคุยกันในคำลบที่3ก็ต้องรอดูกันว่าจะปิดดีลได้ในเดือนไหน ในรายชื่อต่อมาครับโยซัวคิมมิดครับสัญญาหมด 2025 ครับคิมมิดเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถเจรจาได้ลงตัวในช่วงหน้าหนาวเนี่ยคิมมิดสามารถไปคุยกับทีมอื่นและย้ายทีมได้แบบ free agent ในช่วงหน้าร้อนเลยนะครับบาเยิร์นก็จะไม่ได้อะไรสักบาทจากโยซัวคิมมิดเลยครับซึ่งพี่เสือเนี่ยก็พร้อมจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับคิมมิดแล้วในตอนนี้บวกกับฟอร์มการเล่นของคิมมิดเองก็กลับมาเป็นคนสำคัญกลับมาเป็นแกนหลักกลับมาเป็นตัวหลักแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการลดเงินเดือนนักเตะแล้วครับเพราะว่าคิมมิดก็คือต้องการ rate เงินเดือนเท่าเดิมบาเยิร์นก็ไม่ต้องการไปลดเงินเดือนของคิมมิดแล้วเพราะฟอร์มการเล่นเล่นดีครับก็เลยจะเสนอให้เท่าเดิมแล้วก็ต่อสัญญาออกไปแต่ว่ายังไม่ได้เจรจากันลงตัวตอนนี้เพราะว่าคิมมิดขอเวลาในการตัดสินใจก่อนว่าเขาจะเอาอย่างไรกับตัวเองต่อไปกันแน่อยากจะไปหาความท้าทายไหมมองดูเรื่องครอบครัวด้วยว่าสุดท้ายแล้วครอบครัว happy ตรงไหนรวมไปถึง ระยะสัญญาด้วยว่าบาเยิร์นจะเซ็นกับเขาไปถึงอีกกี่ปีเขาก็ต้องการความมั่นคงหลังจากนี้ในช่วงเมื่อก้าวเข้าสู่บั้นปลายอาชีพการค้าแข้งด้วยเช่นเดียวกันเพราะคิมมิดเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะเลข3แล้วนะครับไกเซอร์น้อยของเราเห็นไม่กี่ปีเองแป๊บเดียว29 30เข้าไปแล้วเขาก็ต้องการความมั่นคงในอาชีพการค้าแข้งเช่นเดียวกันแต่เคสของคิมมิดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากครับเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยเป็นเอเย่นให้กับตัวเองครับเพราะว่าคิมมิดไม่ได้มีตัวแทนไม่ได้มีเอเย่นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับตรงนี้ก็คือใจคุยกับสโมสรมาโดยตลอดผ่านจากเคสคิมมิดครับมาดูเคสของ เลรอยซาเน่ครับซาเน่เนี่ยเรื่องการต่อสัญญาเอาจริงๆไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือฟอร์มของนักเตะครับ บาเยิร์น ไม่ได้เร่งรีบในการต่อสัญญาซาเน่แต่ซาเน่เองอ่ะอยากอยู่ต่อกับบาเยิร์นครับอยากอยู่ที่นี่เขา happy ที่นี่เขามีความสุขกับที่นี่และที่นี่คือทีมในฝันของเขาตั้งแต่สมัยเขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเขาก็ฝันว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่พอได้มาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ happy มากๆแต่สิ่งที่ไม่ happy คือผลงานของซาเน่ที่บอร์ดเห็นครับเพราะว่าซาเน่เนี่ยมีผลงานที่ค่อนข้างแกว่งขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อเทียบกับค่าตัวที่บาเยิร์นจ่ายซื้อซาเน่ไปบวกกับ ค่าเหนื่อยรายปี 20 ล้านยูโรต่อปีมันสูงมากๆเลยนะครับติด1ใน5นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดจากสโมสรรวมไปถึงฟอร์มการเล่นปัญหาอาการบาดเจ็บความคงเส้นคงวาและ Impact ต่อทีมเนี่ยซาเน่ก็ดูยังไม่ได้เป็นคนสำคัญที่บาเยิร์นขนาดว่าขาดไปไม่ได้มากขนาดนั้นระยะเวลาสัญญารวมไปถึงตัวเลขค่าเหนื่อยที่ซาเน่ รับอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเลยยังทำให้พี่เสือกังวลอยู่ครับว่า 4-5 ปีแล้วเนี่ยซาเน่ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักเป็นเดอะแบกเป็นคนที่ เป็นคนสำคัญของทีมจริงๆได้สักทีเนี่ยยังทำไม่ได้เลยบวกกับค่าเหนื่อยขนาดนี้ใน20 ล้านเนี่ยถ้าฟอร์มเป็นแบบนี้บาเยิร์นก็ดูจะไม่ happy สักเท่าไหร่ครับบาเยิร์นเลยยื่นข้อเสนอไปว่าหากอยากอยู่ต่อก็ต้องเล่นให้มันดีกว่านี้ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่นนี้บวกกับต้องลดค่าเหนื่อยของตนเองลงอย่างน้อยๆก็น่าจะเหลือสัก15หรือ13ล้านยูโรต่อปีถ้าลดได้เป็นจำนวนตัวเลขขนาดนี้โอเคกลับมาคุยกันบนโต๊ะเจรจาได้ซาเน่ก็บอกโอเคไม่ติดครับตรงนี้เขาจะตอบสนองความต้องการของบอร์ดบริหารเองแล้วก็ยินดีที่จะทำตามที่บอร์ดบริหารเรียกร้องเช่นเดียวกันก็คือจะพัฒนาฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาลแล้วก็ยินดีลดค่าเหนื่อยหากบอร์ดเรียกร้องแบบนั้นอ่ะก็ต้องรอดูกันสุดท้ายถ้าเกิดว่า ซาเน่เลือกที่จะลดค่าเหนื่อยแล้วขออยู่ต่อจริงๆเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าเอาจริงๆเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะครับบาเยิร์นก็ไม่ต้องมาแบกค่าเหนื่อยบวกกับนักเตะก็มีใจอยากอยู่ต่อขนาดนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเขาก็มีใจอยากจะอยู่แล้วแล้วซาเน่เองก็เป็นนักเตะพรสวรรค์ที่มาสร้างความแตกต่างได้อยู่แล้วแต่ปัญหาของตัวนักเตะของตัวเลรอยซาเน่อย่างเดียวเลยครับคือความสม่ำเสมอถ้าเขามีความสม่ำเสมอและมีความแน่นอนมากกว่านี้เขาคือปีกที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในโลกใบนี้เลยครับนี่คือสิ่งที่บาเยิร์นยังตั้งเครื่องหมายคำถามในตัวซาเน่อยู่แต่ถ้าหากปรับได้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการต่อสัญญาต้องรอดูการสุดท้ายฟอร์มหลังจากนี้คือเครื่องชี้ขาดอนาคตซาเน่เองครับอีกรายหนึ่งครับอัลฟองโซเดวี่เนี่ยโอ้โหเป็นการเจรจาที่ซับซ้อนแล้วก็เป็นการเจรจาที่เหนื่อยมากๆสำหรับทางฝั่งบาเยิร์นเองนะครับเพราะว่ามีการคุยกันไปแล้ว2รอบแต่นิคฮูเซ่ก็ปฏิเสธเรื่องการต่อสัญญากับบาเยิร์นไปหมดเพราะมองว่าค่าเหนื่อยที่บาเยิร์น offer ไปเนี่ยมันน้อยเกินไปบาเยิร์นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ไม่ต้องคุยกันแล้วไม่ต้องต่อแล้วก็ไปดูกันแล้วกันว่าในฤดูกาลนี้ฟอร์มของเดวี่จะดีไหมถ้าเกิดดีจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้แต่ถ้าไม่ดีก็ปล่อย free agent ไปเลยแล้วตอนนี้ฟอร์มของเดวี่กลับมาโหดมากครับพอฟอร์มกลับมาดีบาเยิร์นก็พร้อมกลับมาอยู่บนโต๊ะเจรจาแล้วบาเยิร์นก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วเปิดโต๊ะเจรจารอบที่3กับทางตัวแทนของอัลฟองโซเดวี่นักเตะเองก็มีปฏิกิริยาว่าโอเคเขา happy กับมิวนิกนะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีความสุขกับที่นี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าก็มีโอกาสที่เดวี่จะกลับมาต่อสัญญาซึ่งการต่อสัญญาในครั้งนี้ปัญหาหลักๆของเดวี่เลยครับมันจะแตกต่างกับคนอื่นมากๆคือเดวี่ต้องการค่าเหนื่อยที่เยอะขึ้นครับเป็นตัวเลข16ถึง20ล้านยูโรต่อปีซึ่งบาเยิร์นบอกว่าโห20ล้านไม่ไหวครับเยอะเกิน15 16อาจจะคุยกันได้ก็ต้องรอดูกันก่อนว่ายังไงเอเย่นก็อยากได้มากกว่านี้อยู่แล้วส่วนอัลฟองโซเดวี่ก็ดูเหมือนว่าเขาก็ happy กับที่นี่แต่ทางฝั่งมาดริดก็จีบอยู่เช่นเดียวกันส่วนเอเย่นของเดวี่เนี่ยตอนนี้ก็คือไปคุยเยอะแยะมากมายกับหลายสโมสรเลยว่าโอ้โหสโมสรไหนให้ค่าเหนื่อยนักเตะเยอะมากที่สุดสโมสรนั้นก็จะเป็นตัวเต็งซึ่งพี่เสือเองก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับมันเหมือน มันเหมือนไม่จริงใจในการคุยกัน ซึ่งบาเยิร์นเนี่ยก็อยากจะมอบข้อเสนอที่มันเป็นชิ้นเป็นอันให้อยู่แล้ว แต่ไม่อยากให้ไปคุยกับหลายทีมมากนัก เดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับ ก็ต้องรอดูว่ายังไง ซึ่งเอเย่นของอัลฟองโซเดวี่เนี่ยทางฝั่งมาดริดก็ไม่ happy แล้วนะครับกับการกระทำแบบนี้ก็เหมือนไม่จริงใจเช่นเดียวกัน ก็ต้องรอดูกันว่าอยู่ที่นักเตะอย่างเดวี่เลือกเลยครับว่าจะเอาอย่างไรกับอนาคตของตนเอง หากสุดท้ายแล้วเขา happy กับมิวนิกจริง แล้วข้อเสนอขนาดนี้โอเคก็จบครับรอดูกันอนาคตของเดวี่เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ลุ้นระทึกมากที่สุดแล้ว คล้ายๆกับกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลเลยครับ อ่ะแล้ว 3 เหลืออีก 2 คนครับที่เป็น senior หลัก มานูเอลนอยเออร์นอยเออร์ก็สัญญาก็กำลังจะหมดเหมือนกัน แต่ว่าเคสของนอยเออร์ไม่น่ามีอะไรครับ ยังไงก็น่าจะต่อ แล้วก็น่าจะต่อไปอีกปีหนึ่งเป็นวัย 39 ปีของนอยเออร์ แล้วก็จะให้มือหนึ่งต่อไปครับ แต่ในซีซั่นหน้าบทบาทของนอยเออร์ก็จะเปลี่ยนไป จะ มีเรื่องโบนัสในสัญญาเนี่ยที่ลดน้อยลง แล้วก็จะมีเรื่องค่าเหนื่อยที่ลดน้อยลง อาจจะเป็นการเล่น แล้วก็ดูตามผลงานมากกว่าหากผลงานดีก็จะปรับให้ตามโบนัส ให้เป็นโบนัสแทน แต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยที่เป็น fixed cost เนี่ยจะลดลง โบนัสก็อาจจะลดลงด้วย แต่ว่าก็ดูตามผลงานในสนามไป แล้วก็ทางนอยเออร์เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรครับเรื่องการต่อสัญญา แล้วก็บทบาทเขาบอร์ดก็อาจจะคุยว่าอยากให้ผ่อนปลนเวลาการลงสนามให้โอกาสน้องๆ ให้โอกาสมือ 2 บ้างนะ พอระยะยาวจะได้มีคนมาสืบทอดตำแหน่งครับ จะได้ไม่ได้เป็นการฉุกละหุกเกินไป หากจะให้มือ 2 ดันขึ้นมาเป็นมือ 1 เวลาที่นอยเออร์ไม่อยู่แล้ว ก็นอยเออร์ไม่น่ามีปัญหาส่วนอีกคนนึงครับโทมัสมุลเลอร์สัญญาก็กำลังจะหมดเช่นเดียวกัน แต่ในเคสของมุลเลอร์เนี่ยน่าจะเป็นอยู่ 2 กรณีมากกว่า คือแขวนเลยกับอยู่ต่อครับ ถ้าอยู่ต่อก็อาจจะลดค่าเหนื่อยลง คล้ายๆกับนอยเออร์ก็คือลด fixed cost ลดโบนัสลง แล้วดูโบนัสตามสัญญามากกว่า ถ้าเล่นดีก็ค่อยเพิ่มโบนัสให้ แล้วส่วนโทมัสมุลเลอร์เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ว่าก็ไม่น่าจะย้ายไปไหนอยู่แล้ว ก็น่าจะอยู่ต่อเป็น one man club นี่แหละ และรายสุดท้ายครับมาติสเตลครับ มาติสเตลสรุปแล้วก็คือคุยกันไปแล้วนะครับว่าสัญญาของเตลเนี่ยมีอยู่ถึง 2029 เลยก็คือมีอยู่นานครับ แต่ว่าพูดถึงเรื่องการปล่อยยืมการปล่อยออกไปในซัมเมอร์อะไรแบบนี้ดูเหมือนว่า ตัวนักเตะต้องการคุยกับแวนซองกอมปานีแล้วก็คุยกันไปในเชิงบวกแล้วนะครับกอมปานีก็บอกว่าโอเครับรู้รับทราบว่าแตลอยากจะสู้ต่อเพื่อชิงตำแหน่งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วค่อยไปคุยกันอีกทีในช่วงซัมเมอร์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคอยู่ไหมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหากฟอร์มนักเตะตก หากเล่นไม่โอเค และหากไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็อาจจะปล่อยยืมตัวออกไปทีในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าเราจะมีมาติสเตลอยู่กับทีมแน่นอนในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ครับก็ต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเตลจะเค้นฟอร์มเก่งเหมือนซีซั่นก่อนกลับมาได้หรือไม่ในยุคของแวนซองกอมปานีและนี่ก็เป็น 7 นักเตะสำหรับอนาคต กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงปีนี้ปีหน้าครับซึ่งโอ้โหบาเยิร์นเป็นทีมที่มีปัญหานักเตะเรื่องการต่อสัญญาค้างคาเยอะที่สุดในยุโรปแล้วครับสำหรับทีมใหญ่เนี่ยก็ต้องรีบจบให้ได้ครับและเป็นหน้าที่หลักของแม็กซ์เอเบลกับคริสตอฟฟอยเลยที่ต้องทำให้ได้จริงๆพิสูจน์ฝีมือ sport chef กับ sport director เลยครับว่าจะเอาอยู่ไหมกับสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้วันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนชอบคลิปนี้คิดว่าใครอยู่ต่อคิดว่าใครมีโอกาสไปคิดว่าใคร ลำบากในเรื่องการต่อสัญญาก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้วันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ